สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับรัสเซียวันนี้เปิดที่บวกครับ 10943 ครับ 10943 นะครับ ตอนนี้ผมคิดเขาลงรบนะครับ ผมก็เลยจับที่รบนะครับ เปิดเรียง พี่น้องบนล่างครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลลองจัดดูนะครับ เมื่อวานเบิ้ลนะครับ เมื่อวานเบิ้ลนะโอกาสเบิ้ลตามต่อเป็นไปได้นะครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลก็เล่นหน้าเดียวเลย คือเล่นเบิ้ลทุกหางและติดตองไปด้วยนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ ส่วนตัวผมชอบ 9 ครับ ผมชอบตัวเปิดเนี่ยนะครับ เด่นสุด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมจะวางจัดแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ 09 57 ครับ เล่นตัวเปิดเลยครับ 09 57 57 09 นะครับ 69 97 69 97 97 69 แล้วก็ 8977 ครับ มา3เข้าไปครับผม ก็ต้องขออภัยครับ อาจจะได้ยินเสียงแอร์ครับ วันนี้เข้าห้องแล้ว วันนี้ ร้อน ต้องรีบเข้าห้อง <laughs> ก็เอา3ไปมัดนะครับ ถ้าอยากแตกตรงเนาะ ก็เล่น3กลับ6กลับไปนะครับ 3 วันที่ผ่านมา ก็น่าจะพอรู้ครับ อันไหนเดิน อันไหนไม่เดินนะครับ อันไหนไม่เดินก็อย่าเพิ่งไปแย่แล้วกันนะครับ อันไหนเดินเล่นครับเนาะ เข้าใจตรงกันครับ เดี๋ยวพบกันอีกทีในอังกฤษและเยอรมันครับ